สวัสดีค่ะ เอามามามา วันนี้นะคะ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ เนี่ย คุณโซดามาแล้ว เข้ากล้องหน่อยไหม คุณโซดา คุณโซคุณโซดา หนูเชิญพี่เข้ากล้องนะ คนสวย <laughs> สวยตาย <laughs> สวยอะไรก็จะห้าสิบแล้ว ไว้ทองอยู่เนี่ย <laughs> คุณโซดาฝันแล้วนะ อุ้ยฝันคักฝันแน่ อยากเห็นหน้าคนแปลความฝันนี่แปลเก่งมากเลยอ่ะ <laughs> โดนทั้งสามตัวหน้าโดนทั้งสามตัวท้าย โดนทุกตัวเลยอ่ะ โดนทั้งสองตัวท้ายอีกโซดาส่งข้อความเห็นแต่เมสเสจคุณโซดา รับหน่อยสิคุณโซดาเข้ากล้องหน่อยสิเอา กดรับหน่อยสิ เดี๋ยวเรามาเม้ามอยกัน วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ มีแขกพิเศษนะคะ เดี๋ยวมาเอ่อ มีเซอร์ไพรส์มีแขกพิเศษเข้ามานะคะ
Ja, hoeveel nu?
สวัสดีค่ะคุณเสน่ห์ คุณเสน่ห์สวัสดีค่ะคุณเสน่ห์ กลุ่มเรานะ คุณยาดี ได้ตั้งสี่ใบ ได้ตั้งเอ่อ ได้ลอตเตอรี่เอ่อได้ลอตเตอรี่สี่ใบ
Daar, daar. Alleen ook, ook wifi, hè?
อ้าวใครอีกอ่ะ คุณเสน่ห์สวัสดีแล้วรายงานตัวแล้วอ้าว วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรารวยยกกลุ่มเนาะฝันดีดี
vier G, daar heb jij.
ไม่ต้องแปลเลยอ่ะคุณโซดาไอ้มันมี
vier G.
เนี่ย ระหว่างระหว่างรอเพื่อนเข้ามาเนาะเรา
Hola.
กำลังชมอยู่คุณสมนึกสวัสดีค่ะ มันค้างค่ะเออใช่อ่ะโซดามันค้างใช่ไหมคะ มัน
Sommige plaatsen twee G in Thailand. Of drie G.
ว่ามาว่ามา <laughs> คุณโซดาจะเล่าเอ่อเอ่ออินเทอร์เน็ตของของของตานี่คือใช้อินเทอร์เน็ต telephone นะมันแบบแรงนะ เพราะว่าตาไม่ใช้ Wi-Fi Wi-Fi ที่บ้านก็มี
Zelfde internet als jij.
น่าจะเป็นทางที่ที่เมืองไทยหรือเปล่ามันช้านะที่มันแบบหมุน อ่าฝันว่า อ่าใช่มันค้างใช่ไหมคะ อ่างวดวันที่สิบหกพฤษภานะคะ นะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ไอ้นี่น่ะ ฝัน เอ่อฝัน ก่อนสว่างนะแต่มันเป็นเช้าวันอาทิตย์หรือไม่มันจะแม่นไหม ถ้ามันเป็นถ้ามันมันก็รวมเป็นคืนวันเสาร์ไหมล่ะ ฝันว่านะคะ เอ่อเราได้ยิน เราได้ยินเอ่อคนสองคนพูดกันแต่ทีนี้พอเราไปดู อ่า ได้ยินคนสองคนพูดกันเราก็ไปแอบดูนะไปแอบดูเอ๊ะว่าใครพูดกันเราได้ยินเสียง ไปดูก็ไม่ เป็นคนที่ไม่รู้จักอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ สวัสดีค่ะเบียร์ชาร์ปเบียร์ เบียร์ซ่าเบียร์ซ่า เบียร์ซ่าใช่ไหมพูดถูกเนาะคุณเบียร์ซ่านะคะกลุ่มเรานะถูกตั้งหลายคนคุณยาดีถูกคุณอะไรอีกหลายคนน่ะถูก คุณยาดีได้เอ่อลอตเตอรี่สี่ใบแล้วก็ใครอีกอ่ะ หนึ่งแปดนะสี่ใบแล้วก็ใครอีกหลายคนนะจำไม่ได้ นะคะแต่งวดงวดนี้เราต้อง เอ่อไม่รู้จะช่วยยังไงเนาะช่วงเทศเอ่อช่วง มันลำบากกันทุกคนอะโควิดนี่แหละที่แอดมามาคุยมาบอกปกติแอดจะไม่บอกใครหรอกแต่ทีนี้ว่าเพราะว่ากลัว เพราะว่าถ้าเอาคนเดียวนะซื้อคนเดียวมันก็ถูกมาตลอดไงทีนี้ว่าสงสารทุกคนแต่ทีนี้ว่าเรามาบอกมันจะไอ้นี่ไหมมันจะ เราก็ไม่กลัวว่ามันเพี้ยนหรืออะไรหรอกถ้ามันจะถูกมันดวงมันคนจะถูกมันก็คือถูกอ่ะ ขนาดบอกตรงๆนะไอ้ หลายคนยัง ยังบอกว่าไม่เอซื้อแต่บนอะไรอย่างนี้ไม่ลงล่างอะไรอย่างนี้นะมันก็มีนะคะมันก็เป็นที่ดวงอ่ะ ฝันอ่ะคุณโซดาคุณโซดารอแล้ว <laughs> แอดได้ยินไอ้สองคนเขาพูดกันแล้วทีนี้แอดก็เลยเดินเออแอดก็เลยเดินไปดูว่ามันเป็นใครเสียงใครพูดเสียงก็ไม่คุ้นและคน ผู้ชายสองคนนะคะผู้ชายสองคนพูดกัน แต่ทีนี้ ไอ้เราไม่เคยเห็นหน้าไม่รู้จักไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อะไรไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้า เป็นคนแปลกหน้าแล้วกันคนแปลกหน้านะคะ แล้วทีนี้เขาเออเขาคุยกันคนนึงบอกว่า หรือว่าเราจะคิดคิดมากหรือเปล่าคิดเรื่องไอ้ไอ้พอคุณบุญจันทร์บอกว่าต้องฝันให้ได้นะ <laughs> ต้องฝันให้ได้นะ <laughs> หรือว่าเราเครียดเรื่องหวยหรือเปล่าไม่รู้ รอครับรอครับเอ่อคุณคุณคุณดอนคุณดอนใช่ไหมคุณดอนหรือคุณดวนเนี่ยอ่านไม่รู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกนะคะเอ่อ เขาพูดกันว่าไอ้ไอ้ไอ้คนนึงอ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเลขวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ย ไอ้สังเกตไหมถ้าเลขมันไอ้ขึ้นห้าค่ำอ่ะ เออเขาก็พูดถูกนะมันขึ้นห้าค่ำเราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันรู้ได้ยังไงเราก็แอบฟังอยู่นะแล้วก็เอ๊ะทำไมมันรู้ว่าวันที่สิบหกตรงกับไอ้ขึ้นห้าค่ำ ไอ้เอ็มทำไมมันรู้วะก็เลยก็ก็เลย ฟังอ่ะมันบอกว่าไอ้เขาก็คุยกันเขาบอกเลขวันที่สิบหกอ่ะ มันขึ้นห้าค่ำอ่ะเลขขึ้นห้าค่ำอ่ะ มันจะมา ไม่เลขหามก็เลขเบิ้ล อะไรอย่างนี้เลขหามก็เลขเบิ้ลแล้วก็อืมอืมเออมันก็คุยกันเราก็ฟังฟังอยู่นะ ไอ้ไอ้คนนึงบอกว่าฉันบอกว่ามันมาหามอีกคนนึงบอกว่ามันมาเบิ้ล แล้วเธอมันว่าอะไร หามันก็ เขาบอกว่าหามันก็เก้าห้าเก้าแล้วเบิ้ลล่ะไอไอคนนั้นอ่ะแล้วเลขเธอล่ะเบิ้ลล่ะ เอ่อสามสามหก แล้วทีนี้ไอคนนึงก็เลยถามว่าแล้วข้างล่างเธอได้อะไรเขาพูดกันนะ เขาพูดกันนะข้างล่างเธอได้อะไรไอคนที่พูดว่าเก้าห้าเก้าน่ะ เอ่อได้แปดสี่ เลขล่างอ่ะได้แปดสี่แล้วก็ไอคนที่พูดไอ ไอไอสามสามหกอ่ะ ได้เลขล่างอ่ะห้าสี่ ทีนี้เราก็เลย เราก็เลยบอกเราก็เลยคิดว่าโอ้กูไม่เชื่อมึงหรอกมึงมาหลอกกูหรือเปล่าแล้วทีนี้เขาได้ยินความคิดของเราอ่ะ เราก็บอกว่าพวกผีหลอกเราเราพูดเราเราคิดน่ะเราคิดนะเราแค่คิดน่ะแล้วว่าพวกผีหลอกไม่ต้องมาหลอกกูซื้อเลย เราว่าอย่างนี้ไงแล้วทีนี้ปรากฏว่ามันได้ยินน่ะ แค่เราคิดน่ะมันได้ยินแล้วทำไมมันเอามือมาปิดปากเราอย่างนี้อ่ะ ใครผีหลอกใครผีหลอกว่าใครอะไรอย่างนี้มันโกรธเราอ่ะ แล้วก็บอกว่าเรา เราเจ็บปากนะเจ็บปากแล้วว่างี้เราเจ็บปาก ถ้าว่าฉันหลอกอ่ะเธอจะซื้ออะไร เขาเขาถามเรานะสองคนอ่ะเขามือปิดปากเราอย่างนี้อ่ะเขามาบีบปากเราอย่างนี้อ่ะ เอามือมาบีบปากเราอย่างนี้อ่ะว่า คือเขาโกรธอ่ะว่าเราเราว่าเขาผีหลอกอ่ะ <laughs> เราก็บอกว่าเราเจ็บปากนะปล่อยปล่อยแล้วเราบอกให้มันปล่อยอ่ะเราเจ็บปากเราบอกงี้ แล้วก็บอกบอกมามึงซื้ออะไรเขาว่าอย่างนี้เขาพูดมึงเลยนะเขาบอกมึงซื้ออะไร แล้วก็เราบอกว่า <laughs> ไม่บอกเราก็ว่าอย่างนี้แล้วทีนี้มันก็บีบปากเราแรงเลยบีบให้เราเจ็บปากอ่ะ เราก็เลยบอกว่า ซื้อห้าสองห้าสามห้าสี่เราก็ว่าอย่างนี้ <laughs> มันก็เลยปล่อยเอามือออกปล่อยออกจากปากเราอ่ะ แปลซิทีนี้มันก็เป็นตัวเลยนะมันบอกเป็นตัวเลยนะทีนี้ เอาตายคุณเบียร์ซ่า ซื้อแล้วเหรอสามสามหกเออ ซื้อให้แอดด้วยสิ <laughs> แต่คนนึงอ่ะมันบอกเก้าห้าเก้านะมันบอกว่าเก้าห้าเก้าข้างล่างแปดสี่ แปดสี่หรือสี่แปดก็แล้วก็กลับ แล้วอีกอีกอีกคนนึงมันบอกไอ้สามสามหก ข้างล่างห้าสี่มันว่าอย่างนี้ ทีนี้แอดจะมาแปลถ้ามันบอกตัวตรงๆมันจะแม่นไหมเรา ทีนี้แอดมาแปลนะคุณโซดาไปไหนเล่า ทีนี้แอดมาแปลว่าที่มันเอามือบีบปากเราน่ะผีถ้าเป็นผีนะมันไม่ใช่ศูนย์นะมันจะเป็นสี่ที่แอดบอกอ่ะ ถ้าเป็นถ้าเป็นผีนะแค่แค่เราคิดนะมันโกรธเรานะมันรู้ความคิดเราเราว่าเอ๊ะทำไมมันได้ยินว่าแค่เราคิดนะมันโกรธเราอะ แล้วแล้วแอดว่ามัน ผีนะมันเป็นสี่ มันก็จะเข้าที่ว่า ปากเราบอกว่าเราเจ็บปากนะเราเจ็บปากเจ็บปากเจ็บก็เป็นเจ็ดหรือเปล่าแปดเจ็ดหรือเปล่าศูนย์แปดเจ็ดไหม เอาเงียบคุณโซดาไปไหนล่ะเอาตามตัวเลย สามสามหกสองสามหก เก้าห้าเก้า เก้าสองห้า นี่นะเก้าสองห้าแอดว่าจะซื้อไอ้ไอ้ ไอ้สองห้าเก้า แปลฝัน <laughs> แปลฝันหรือแปลฝัน <laughs> คือมันเอามือมาปิดปากเรานะมันเอามือมาบีบปากเราเลยเอาอย่างนี้แหละมันโกรธเราอ่ะผีอ่ะ แล้วว่าไอ้แค่กูคิดมันทำไมมันได้ยินวะ มันจะออกไอ้ไอ้ ไอ้ตอนที่แอดฝันไอ้ตอนแอดฝันน่ะที่มันออก อะไรนะเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็ไอ้ข้างล่างไอ้ ข้างล่างออกห้าหกอ่ะ ที่แอดบอกว่าห้ากับไอ้หกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะ แอดชอบห้าหกอะมันออกห้าหกล่างอ่ะ มันก็ขึ้นห้าค่ำ พอพอแอดมาดูปฏิทินไปดูปฏิทินน่ะมันขึ้นห้าค่ำจริงๆนะ ที่มันพูดกันมันบอกว่าไอ้ไอ้วันวันที่สิบหกอ่ะพอเรามาดูปฏิทินเราบอกเออ มันขึ้นห้าค่ำจริงๆอ่ะ หรือว่าผีมันจะไม่โกหกเราแล้ว <laughs> ปากแปดมือเป็นห้าห้าแปดเหรอ แปดห้าห้าแปดนะ แต่เราบอกว่าเราเจ็บนะเจ็บปากเจ็บปากเราพูดอย่างนี้อ่ะ ปล่อยนะเราเจ็บปากเจ็บปากเราว่างี้ เจ็ดแปดหรือห้าแปดเหรอ แต่ถ้ามันมาตรงๆที่ตัวบอกนะนะที่ที่เขาบอกเลยนะที่ผีพูดกันอะ ถ้าผีพูดกัน แต่แต่มันบังคับให้เราพูดว่าเราซื้ออะไรอ่ะ เราบอกว่าเราซื้อห้าสองห้าสามห้าสี่อ่ะ มันก็เลยปล่อยเราอ่ะ แต่มันก็จะหลายตัวน่ะไอ้ บางคนเขาก็อาจจะไม่มีทุนน่ะ เห็น <laughs> ดูข่าวเห็นไหมไอ้ ไอ้งวดไอ้ที่ไอ้ ที่จังหวัดอะไรที่จังหวัดแพร่หรือที่จังหวัดอะไรน่ะที่เขาถูกหวยกันน่ะ สวัสดีค่ะคุณสมใจส่งหัวใจมาแล้วมามามาเร็วๆเดี๋ยววันนี้มีแขกเซอร์ไพรส์นะคะมีแขกเข้ามาจะมาคุยด้วยกับเราแต่ทีนี้เราจะแปลความไอ้พูดความฝันก่อนนะฝันแล้วคุณบุญจันทร์บอกว่าให้ฝันนะฝันให้ได้นะ <laughs> คุณบุญจันทร์บอกให้ฝันหรือว่าเราคิดมากหรือเปล่าพอมาดูปฏิทินนะมันไอ้ขึ้นห้าค่ำอย่างที่เขาพูดน่ะอายุเท่าไหร่เหรออายุสี่แปดสี่สิบแปดเต็มแล้วสี่สิบแปด Happy Mom Day ค่ะวันนี้วันแม่เหรอคะวันวัน Happy Mom Day วันแม่ที่อิตาลีเหรอคะคุณสมใจพี่สมใจนี่ก็คุยความฝันกันเล่าความฝันกันอยู่ฝันว่ามีไอ้ผู้ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนเขาพูดกันเสียงก็ไม่คุ้นพอไปแอบดูหน้าตาก็ไม่ใช่ไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นเขาพูดกันน่ะผู้ชายคนนึงอ่ะบอกว่าไอ้หวยวันที่สิบหกอ่ะหวยขึ้นห้าค่ำเขาบอกว่าไอ้หวยต้องมาไอ้เลขหามเขาพูดอย่างนี้ข้างบนน่ะเลขหามเขาว่าอย่างนี้ไงแล้วทีนี้คนนึงบอกว่าไม่ใช่มันต้องออกเบิ้ลเลขเบิ้ลไอ้ไอ้คนที่บอกว่าเลขหามอ่ะไอ้ไอ้คนที่บอกว่าเลขหามนั้นมันบอกว่าเก้าห้าเก้าแต่ไอ้คนที่บอกว่าเลขเบิ้ลน่ะสามสามหกแล้วทีนี้ไอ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 ้คนที่ไอ้ไอ้คนถามกันว่าแล้วเลขล่างล่ะไอ้คนที่บอกว่าไอ้คนที่บอกเก้าห้าเก้าน่ะมันบอกว่าเลขล่างอ่ะแปดสี่แล้วก็ไอ้คนที่ไอ้บอกเลขหามไอ้สามสามหกมันบอกว่าเลขล่างอ่ะห้าสี่แต่มันก็ติดสี่อยู่นะมีสี่อ่ะแล้วทีนี้เราก็เลยคิดในใจบอกเราก็คิดในในใจนะเราบอกว่ามึงไม่ต้องมาโกหกกูหรอกไอ้พวกผีอ่ะมึงมาหลอกกูให้ซื้อหวยเราว่าอย่างนี้แล้วทีนี้มันก็เลยโมโหมันโกรธน่ะแค่เราคิดน่ะมันรู้ว่าเราคิดน่ะมันก็โกรธเราว่าใครเป็นผีใครเป็นผีอะไรอย่างนี้อ่ะมันเอามือมาปิดบีบปากเราอ่ะบีบอย่างนี้เลยอ่ะแล้วมันก็บังคับให้เราพูดว่าเออเราซื้ออะไรเราก็เลยบอกว่าซื้อห้าสองห้าสามห้าสี่เราพูดอย่างนี้มันก็เลยปล่อยปากปล่อยเอามือออกจากปากเราร้องว่าเจ็บปากนะเจ็บปากปล่อยปล่อยอะไรอย่างนี้เราบอกให้มันปล่อยอ่ะ โอ้คุณโซดาหกสี่เหรอโอ้โห เอฟ ซี เรา เอฟ ซี เรานี้ห้าสิบ up ขึ้นนะ <laughs> เราเป็นน้องเขาหมดอ่ะแต่เราดูแก่กว่าเขาหมดเลย คุณกันวนิชมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาทันหวยไหมเนี่ย <laughs> ดูย้อนหลังพี่โซดาตกลงพี่โซดาซื้อเอ่อตีแปลความฝันนี่แล้วมันตกลงอะไรบ้างอ่ะ ถ้าหลายตัวถ้าหลายตัวน่ะเออ คนที่เขามีทุนน้อยน่ะ มาแล้วใช่ไหมสวัสดีเอ่อมาแล้วใช่ไหมพี่ เอ่อ เกบอกชื่ออยู่อ่ะก็จำ มันเยอะนะเอ่อพี่หนุกเอ่อคุณกันวนิชอะนะเขาแกบอกชื่อเล่นอยู่ ขอโทษนะพี่ <laughs> หนู หนูจำไม่ได้ เอาแล้วไอ้คนเซอร์ไพรส์ไม่เห็นเข้ามาเลยยังไม่เห็นเข้ามาเลยอ่ะ พี่พี่โซดาเขียนไอ้เลขที่หนูบอกให้เขาหน่อยซิให้ให้ให้ในให้ในกลุ่มเราซิในในในนี้อ่ะ คุณจิรายุสวัสดีค่ะจากเยอรมันนี่นี่นี่มาแล้ว เยอรมันเนเธอร์แลนด์พี่น้องกันมามามาพี่มา